ไปได้ครับแล้วมอสโคปาโดนโอเคครับเราเข้าเลยนะสวยครับ โอเคครับเรียบร้อย สวยครับมาทิต เอาแล้วซีซี่คนเดียวอย่างนี้ เอาได้นะเนี่ยเรามีระเบิด โอเคครับได้ดิกกี้มาตัวหนึ่งแต่เดี๋ยวก่อนผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น X-Borg นะครับในเลน EXP นะ จริงๆแล้ว X-Borg นะครับสามารถเอาไปเล่นป่าได้นะครับแล้วก็ป่าค่อนข้างดีด้วยนะสำหรับ X-Borg แต่ถ้าเราหยิบมาเป็นเลน EXP นะครับก็เป็นการ pick ที่ค่อนข้างที่จะ safe นะครับผมก็เอามายืนเลนแข็งๆนะ เราจะไม่เน้นเรื่องการทำ CC มากสักเท่าไหร่นะครับเพราะตัวของ X-Borg เนี่ยได้แค่ slow นะแต่จะไม่มี CC จำพวก stun นะครับผม damage พี่แกก็พึ่งได้ครับแล้วก็เน้น slow และ slow พี่แกเนี่ยค่อนข้างหนืดด้วยนะ ต้นเกมฟ้าไปก่อนครับ แล้วตอนนี้เราเจอซีซี่ด้วยนะ ต้องบอกว่าซีซี่นี่ค่อนข้างที่จะเป็น meta EXP เลยนะครับ เพราะตัวพี่แกเนี่ยถ้าแบบได้ combo กับตัวแองเจล่านี่คืออย่างเถื่อนนะครับผมซีซี่ แต่ซีซี่นี่ก็คือก็จะไม่มี CC แบบว่าขนาดนั้นนะ ส่วนใหญ่จะเน้นไล่นะครับแล้วก็ป่วนใน fight นะ damage ก็มีนะครับผม อย่าให้พี่แกแบบว่าเอาโยโย่ล็อกหัวได้นะ บอกเลยครับบันเทิง ซีซี่กดเราก่อนเลยครับต้นเกมนะ บอกเราแบบชิวๆอยู่แล้วนะครับเพราะเราเหมือนมีก่อเกิดตั้งแต่ต้นเกมนะ และฮายาลงมาเคลียร์ตัวแมลงเราเลยครับ อะไรว่าตัดป่าแบบตึงๆ แล้วยูนลาไม่มาครับอันนี้คือรอดูนะว่าเขาจะแก๊งเลนไหนกันนะเพราะฮายาลงมานะครับผม ถ้าฮายาลงมานี่มีสิทธิ์ที่จะเลนเราสูงมากนะ มัวแต่พูดครับโดนไม่หยุดเลยนะโยโย่ฟาดหน้าโอ้โหแล้วฮายามาครับหลบ โอเค หลบระยะฮายามาก่อนครับพี่แกจะ ulti นะ เรายังไม่จ่าย flick นะครับเรายังแข่ง flick ไว้อยู่ คือจะเสียดายหรือว่าจะอะไรดีนะครับบางทีตายเพราะแข่ง flick นี่แหละ จังหวะจะจ่ายไม่จ่ายไงแล้วงกไงเรียบร้อยตายนะครับ ก็เราเอาเต่ามาทิวด้าโซนครับเจอฮายานะดิกกี้กำลังลงมาครับ ตีได้ครับสบายครับฮายาโดนไล่ไปแล้วนะ ถ้ามาทิตไม่ใช้ฟาร์มพลาดนะครับโอเค ถ้าฟาร์มพลาดมานี่ฮาเลยสวยครับมอสโคปาลงมาโดนซีซี่ ต้องบอกว่าตอนนี้มอสโคนี่เป็นแบบว่าเป็นตัวตึงเลนทองเลยนะครับ หยิบกันบ่อยจัดนะครับมอสโคนะ แถม skin ใหม่พี่แกอย่างสวยนะครับ จะได้เปล่าครับเลนบน โอเคครับสวยได้นาธานนะ มาทิวด้าจ่าย ulti ขนาดนั้นแล้วต้องเอาแล้วนะครับผม แต่ไม่มีใครมานะครับเราห้าวได้นะ ตอนนี้เมจเขาหยิบมานี่ค่อนข้างจะเบิร์เราเลยนะแบบว่า ทีเดียวเกาะหายนะครับ เราก็ต้องระวังพี่แกนิดนึงนะ นะฮายาบนครับบน2ครับและมีสิทธิ์ที่ดิกกี้จะตามไปครับ มาที่ดักฮายาก่อนครับโอเคครับบน3นะ ยูโดราครับไปแน่นอนครับ ไม่น่ามาแก๊งเรียนเรานะ อันนี้ผมคอยดูซีซี่นะครับถ้าซีซี่ไปผมไปตามนะ หรือว่าเลนเสมอนะครับ โอเคครับเรียบร้อย สวยครับมาทิตแล้วมาทิตลงมาแบบตัดสินใจไวมากนะมาทิต คือรู้ว่าเลนบนไม่ได้หรือเปล่านะครับก็เลยลงมาเลยนะครับ และมันได้ไง ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีครับผม หรือว่าถ้ายืนเลนบนไปมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแล้วจังหวะนี้ครับที่พูดอยู่ไปแล้วครับมาทิวด้า ต้องบอกว่ายูโดรานี่คือ จ่าย burst นี่คือตึงๆอยู่แล้วนะครับ โดน combo ไปชุดหนึ่งนี่หน้าแหกครับต้นเกม แล้วมอสโคปต้องปล่อยครับ บอกเลยครับถ้าไปยืนทรงอยู่ตรงนั้นนี่คือไม่รอดครับ คือเลนนี้พี่นะครับคือถ้าแบบว่าซีซี่เขาไม่ไป gank เราก็พยายามที่จะยืนเลนชนเอาไว้นะครับผม รีบเคลียร์ creep นะครับแล้วค่อยไป gank นะ แล้วจังหวะนี้มันน่า ulti เหลือเกิน รอก่อนครับผมเรียบร้อยครับล้างแล้วครับ อันนี้คือมาจ่ายให้ดิกกี้ล้างนะ และเสีย skill แล้วครับตอนนี้เขาเข้าเต่ายากมากนะครับ แล้วเรียบร้อยครับผมเราไปก่อนเลยครับ ไม่รอดครับผม นาธานจ่ายมาอย่างนี้ครับยูโดราหนีเลยนะบอกไม่ไหวครับ ตัวละครระยะ skill พี่แกก็ไม่ได้ไกลนะครับยูโดรานะ ก็ต้องแบบผ่าใกล้ๆนะครับซึ่งมันอันตรายมากนะโอ้โหแล้วมาทิตเราโดนฮายาเก็บไปครับ ก็มาเป็นเกาะเกิดครับ ไม่เน้นตายนะครับเน้นยืนแบบว่าชิวๆป่วนไฟครับ และซีซี่กดเลนเราสุดไปเป้า ตอนนี้รูปเกมถือว่าโอเคอยู่นะยังไม่ได้แย่มากนะครับ เราพยายามเกาะติดซีซี่นะครับ แล้วก็จังหวะที่ทำ wave ได้เราก็ไปทำ wave นะ แต่ถ้าเราปล่อย EXP ฝั่งเขาอยู่เลนแบบติดเลนเงี้ยแล้วเราไป gank เงี้ยมีสิทธิ์ที่ป้อมเราจะแตกสูงแล้วก็โดนไหลยาวนะครับ ถ้าป้อมแตกก็โดนไหลยาวมาไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ ต้องพยายามดูป้อมไว้ตลอดนะ แล้วเจ้าซีซี่เหรอเพื่อนลงมา gank งี้ไม่คุ้มนะเพื่อน บอกเลยว่ายากครับแล้วมาจังหวะนี้ผมต้องจ่าย ulti ออกเลยนะ เราอย่างงก ulti นะครับ จ่ายออกคือคุ้มสุดนะมีสิทธิ์ที่จะโดนปิดสูงมากครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ ulti นะสุดท้ายตุยแทน แล้วเพื่อนเปิดหรือเปล่าครับจังหวะนี้ โอเคครับออกมาก่อนครับมาทิตนึกว่าจะเข้านะ มีแอบเสียวอยู่บ้างนะครับมาทิต อนาธานอยู่กับฮายา2ตัวครับตรงนี้เปิดเต่าได้นะ แล้วโดนไล่ซีซี่มาครับ มาทิลด้าไปเก็บฮายาครับ แต่วันนี้ไล่เผาไว้ก่อน และ flicker ไหมโอ้โห อันนี้คือแบบ flick ช้าไปครับ คิดช้าไปครับจังหวะนี้คือจริงๆควร flick แล้วนะ ไปงก flick หรือเปล่าเมื่อกี้ เต้าเลยนะครับ เซ็งเลยนะ จังหวะควร flick แท้ๆ อันนี้เจอครับอยู่ใน map 4นะดิกกี้หายนะครับผมโอเคครับดิกกี้เพิ่งเดินมานะ เราเล่นชิวๆอยู่แล้วนะครับด้วยความที่เราเป็น X-Borg นะ ซีซี่จะกดเลนเราก็ค่อนข้างยากครับ และจะเอาเพื่อนมา gank เลนเราอย่างเดียวก็ใช่เรื่องครับเรามีมอสโคปนะ ทิ้งไว้ late game อันตรายครับ และเกม8นาทีไปแล้วนะ ถ้ามอสโคปมี item สัก 3-4 ชิ้นนี่ก็คือเริ่มเล่นได้แล้วนะครับแบบชิวๆจังหวะนี้เจอฮายาบูสะครับ เอาหนีไปก่อนนะ แล้วเรียบร้อยครับตัดป่าหลังครับซีซี่อยู่โอเคครับต้องโดดออก นาธานบนครับอันนี้2นะกลาง1ครับยูราหายครับ แต่ไม่เป็นไรครับยูราตัวเดียวนะไม่ใช่ปัญหาครับ แล้วเจอแล้วครับตีป้อมครับโอเคได้ป้อมแล้วนะ แล้วยูรามาหรือเปล่าน่าจะมานะครับ อันนี้เราล่อให้เพื่อนนะ นาธานคนเดียวครับบอสโคปาโดนเอาแล้วลุยเลยดิครับ สวยครับผมแต่นาธานนะครับ ถือว่าเรายื้อให้เพื่อนดีนะ แต่เลนกลางน่าจะไม่รอดครับ ซีซี่ไปกับดิกกี้อย่างนี้ครับ ถ้าเราไม่เคลียร์ wave ก่อนมันก็จะเป็นแบบนี้นะ บางทีแข่งเลนไว้หน่อยก็ดีนะครับ ถ้าเหลือ wave ชนกันนี่ศัตรูนี่คือแบบขอสักหน่อยนะป้อมกลาง และเป็นป้อมสำคัญด้วยนะครับ จังหวะนี้คือป่าแตกได้เลยนะ แล้วมอสโคปโดนไฮยาเก็บครับซีซี่เดินตัดป่าอย่างนี้ คือเพื่อนจะโชว์เราใช่ไหมว่ากำลังเดินขึ้นมานะครับ จริงๆ EXP เดินอ้อมหน่อยก็ได้นะ แล้วจังหวะนี้เราไล่เลยครับเดินมากันขนาดนี้2คน ยังไม่ได้ fight กันแบบว่าใหญ่มากรวม fight กันทีเดียวนะนี่คือ fight แบบแยกกันนะครับ แล้วก็ยัง fight ไม่สุดนะแล้วก็เข้าเข้าออกออกนะครับ ตอดมาจังหวะนี้ครับต้องแย่งกันแล้วนะ แต่เขาเปิดยังเขายังไม่เปิดโอเคอยู่ครับ อายาไม่อยู่นะครับก็เลยไม่เสี่ยงเปิดดีกว่านะ เอาแล้วซีซี่คนเดียวอย่างนี้ เอาได้นะเนี่ยเรามีระเบิด โอเคครับได้ดิกกี้มาตัวหนึ่ง ยูราครับ เผาครับไล่เผายูรากลับไปนะ แล้วจะเอาต่อมีอันตีเปล่าไม่มีโอเค อย่าทำให้ผมเสียก่อเกิดเล่นนะครับผม คือถึงแม้เราจะมีก่อเกิดนะครับแต่เราก็จะไม่แบบว่าพยายามที่จะเสียมันนะ ถ้าจังหวะไหนไม่จำเป็นต้องเข้าไปแลกก็ไม่เข้าไปแลกนะครับ ยืนแบบว่าเผาอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับ แล้วหลอดแบบสบายๆครับผม อายาบอกไม่ไหวแล้วครับจังหวะนี้เลือดก็เหลือครึ่งหลอด ต่อไปเราได้พลังแห่งการสโลมาแล้วนะครับรับรองหนืดจัดนะ แล้วแนวหลังมันโล่งหรือเปล่าครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับนาธาน คือมันโล่งไปนะ นาธานเข้าลึกเกินนะครับ ถ้ายืนลึกอย่างนี้ก็โอ้โหเสร็จ จังหวะนี้รอหลอดครับ ไปได้ครับ แล้วมอสโคปาโดนโอเคครับเราเข้าเลยนะสวยครับ ได้ยูโดรามากับดิกกี้ เขาเล่นยากแล้วครับ แล้วฮายาโอเคเผาโดนฮายาไปครับ ต้องบอกว่าฟิกเผาแบบตึงๆ หลอดเข้าบนนะ จังหวะนี้เราไฟไม่ได้ครับรู้ว่าอยู่ไปมีโอกาสที่จะตายสูงนะครับแล้วก็กลับมาเพิ่มเลือดก่อนนะ และหลอดไม่น่าจะทันนะครับ โอเคครับได้เลนล่างนะถือว่าคุ้มแล้วนะ จริงๆถ้าผมมีเลือดอยู่ผมก็อยากจะโซนหลอดก่อนนะครับว่าแบบอย่าพึ่งนะค้ำไว้ก่อนนะครับ ยืนโซนเอาไว้นะให้เขากลัวนะครับว่าแบบเอ้ยจะเข้าหรือเปล่าอย่างเงี้ยเขาจะได้แบบไม่กล้าตีหลอดกันมากนะครับ เราดูดเลือดแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะ กลับบ้านครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะถอยกันก่อนนะ พยายามโซนเลนเอาไว้นะครับเช็คไว้นะ ตัวเราตายยากอยู่แล้วนะครับเล่นลึกค่อนข้างสบายนะ เล่นแบบแหลมๆเลยนะครับ ถ้าเขาจะเอาเราอย่างน้อยก็ต้องจ่าย skill เกือบหมดนะครับ เพื่อเรามาต่อหลังก็โอเคครับน่าจะปิดทั้ง fight นะ แต่ดูทรงน่าจะเปิดกันก่อนหรือเปล่า ซีซี่ตัวเดียวนะครับจังหวะนี้ ยังไงซีซี่โดดออกไป35 วินะครับหลอดเกิด ได้เป็นหลอดทองแล้วด้วยนะครับ ได้หายาเปล่าโอเคสวยครับนาน่า และดิกกี้กดล้างมา จังหวะนี้ครับ แล้วเราเข้าเลยครับได้นาธานโอเคครับนาธานปิดไปก่อน แล้วมาทิศจ้วงไหมโอเคได้มาอีกตัวครับ น่าจะจบแล้วนะ จังหวะนี้คือเข้าเรียบร้อยนะครับหลอดไม่จำเป็นครับและ GG ครับผม การที่เราหยิบ X-Borg มานะครับก็เป็น pick ที่ค่อนข้างที่จะ safe นะครับเพราะว่าตัวละคร X-Borg เนี่ยตายยากนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะและ damage พี่แกก็มีนะครับถึงแม้ว่า CC จะตันนะครับจะไม่มีนะแต่ก็ยังมี slow อยู่นะครับซึ่ง slow ของพี่แกนี่คือหนืดอยู่แล้วนะแถมยังมี damage อีกนะครับผมเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับถ้าเอาไปยืนเลน EXP นะแถมเล่นป่าได้ด้วยนะครับผมแต่ก็ข้อเสียพี่แกก็คือไม่มี CC เนี่ยแหละครับผมก็เล่นใน team fight ค่อนข้างยากนะถ้าเพื่อนไม่ได้เอาตัว CC มามากพอนะครับแต่เรื่องโซนเรื่องค้ำนี่พี่แกบอกเลยว่าเล่นได้นะครับตอนนี้ทำ damage ไป 51,000 นะครับแล้วก็ตีป้อมไป 4,600 นะแทงไป 61,000 นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.